โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ผม SOGER วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile เหมือนเช่นเคยสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลงดัน Holia Windhill หรือที่เราเรียกบ้านๆว่าดันปีกนั่นเองครับหนึ่งในดันกิจวัตรประจำวัน หนึ่งวันต้องลงสามรอบนะ เพื่อที่เราจะสามารถเก็บเวลของปีกได้นั่นเอง ไม่ช้าก็เร็ว ยังไงทุกคนก็ต้องมาลงมันนะครับ มันคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยงได้นะสำหรับดันปีก สำหรับคลิปนี้ผมจะใช้เป็นอาชีพ Force Archer หรือว่านักธนูในการลงให้ดูนะครับ มันจะไม่ใช่ตัวหลักที่เป็น Blader นะ แล้วก็สลับดันปีกนะครับ ปัญหาของทุกอาชีพเลย นั่นก็คือบอสตัวสุดท้าย ไอ้สามตัวแรกที่เป็น mini boss อ่ะมันผ่านไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าบอสท้ายอ่ะมันตีแรง หลายอาชีพอ่ะมีปัญหามาก จะมีเพียงแค่อาชีพเดียวนะครับ ที่สามารถผ่านบอสท้ายได้แบบ easy นั่นก็คือนักธนูตัวนี้ครับ เพราะอะไรครับ เพราะแบทสองของนักธนูอ่ะเราสามารถยิงนอกระยะได้ ยิงฟรี บอสตีไม่ถึงนะครับ เรียกได้ว่ากระทำอยู่ฝ่ายเดียว เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูนะสำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ยังเล่นไม่คล่องเหมือนผมนะ ก็แนะนำให้ตั้งค่าเออให้เป็นจุดปัจจุบันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนตีบอสท้าย มันจะทำให้เราตีบอสได้ง่ายขึ้น โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปลง เดี๋ยวผมจะเปิดสวมใส่ให้ดูสักหน่อยละกันนะ ประดับมันย้ายมาจากตัววิสาที่เป็นตัวหลักของ ไอ ดี นี้นะ ส่วนชุดตามสภาพเลยครับ เออ แอม เจ็ดบวกห้านะ ก็ตามสภาพแหละ หลักๆแล้วนักธนูนะครับ คุณไม่ต้องไปคิดอะไรเลย ประดับไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้ คุณทำยังไงก็ได้ ให้ผ่าน mini boss สามตัวแรกให้ได้ เพราะบอสท้ายยังไงคุณก็ยิงฟรี คุณผ่านอยู่แล้วแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลยแล้วกัน ผมอาจจะเล่นไม่คล่องเท่าไหร่นะ เพราะส่วนใหญ่ตัวหลักก็อย่างที่รู้นะ มันเป็นเบสไง กดเข้าไปเลยนะครับ ไอ ดี นี้หยวนไม่มีนะ ผมจะใช้เป็น Corrupted Force Archer นะครับ โอเค ยิงไป ปับ อื้อหือ ปับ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  skill มันก็สวยดีนะตอนผมเล่น แต่ผมรู้สึกแปลกๆอะช่วงที่มันเล่นไออาชีพนี้ใหม่ๆ แปลกยังไงใช่ไหมแปลกตรงแบทสองกับแบทสามมันนะ ผมจะพูดยังไงดีล่ะ มันเป็นปืนนะ มัน <laughs> แล้วก็มันมีอาชีพ เอฟ จี ที่เป็น gunner ไง มันแปลกๆอ่ะเออ นักธนูแต่ว่าใช้ปืนของอาชีพอื่นยิงอย่างเงี้ย มันแปลกๆตรงนี้แหละ สำหรับสูตรฟาทันนะครับ ผมจะใช้เป็นเพิ่ม crit rate กับเพิ่ม max crit rate นะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ตัวหลักไง เออ มันอาศัยประดับแหละ มันถึงมี damage นะ ผมต้องการ max rate กับ rate นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเลียดินมาก <laughs> ถ้าไม่ใช้สูตรพวกนี้ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ ทุกอาชีพถ้าลงดันก็เขาจะใช้เป็นสูตรพวกนี้แหละครับ เพิ่ม max rate กับ rate นะ มันทำให้เราผ่านดันได้ง่ายไง นี่ก็ debuff สักหน่อยแล้วกันนะครับ กดหน้าแดงยิงเลยแล้วกัน ปับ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 โอ้โห บอกเลยว่าเจ็บ เราอะเจ็บไม่ใช่มาเจ็บเนี่ย ตามสภาพชุดบวกห้า <laughs> บางเฉียบ ประดับช่วยเพิ่ม damage ก็จริงนะ แต่ชุดแม่งเป็นบวกห้าไง เสื้อมือเท้าอ่ะประเด็นหลักเลย แต่ว่ามันยืนได้นานนะครับ จริงๆอ่ะ fa อ่ะ มันเป็นอาชีพที่แบบหลบได้เยอะมากนะครับ เมื่อเทียบกับสายเวทตัวอื่น เพราะว่าเด็กมันอัพไว้เยอะอ่ะ เออ ทำเป็นเล่น ยิงไป หนู ยิงไป ยิงไป อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่า ก็ตามสภาพเลยครับ เออ มันไม่ใช่ตัวหลักไง rune มันก็ไม่มีอ่ะ <laughs> rune ไม่มี เอาง่ายๆ ถ้าเป็นสายเวทตัวอื่นนะทะลึ่งมาลงอย่างเงี้ย แตกนะครับ ยังไงก็แตก แค่ mini boss ก็ตีเจ็บขนาดนี้แล้วอะ ปรับเข้าไป โอ้โห ได้ยาปีกมาว่ะ มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แต่ว่าอาชีพเนี้ยแบทสองเท่มากเลยนะ เท่พอๆกับเบสเลย ปรับ สวย เข้ามาตรงนี้ ดึงมอนเข้ามาก่อน แต่ผมไม่ค่อยชอบ เออ skill ที่มันทำให้แบบยังไงดีล่ะ กลุ่มมอนมันกระเด็นเท่าไหร่นะจริงๆ ความรู้สึกแรกที่มาเล่นนะคนูนะ <laughs> damage แม่งเบามาก เบาจริงๆ <laughs> ต้องใช้คำนี้ เบาจริงๆนะ แบทสามมาหรือยัง โอเค แบทสามมาแล้ว <laughs> combo จะใช้เวลานานเกินไป แบทสามยิงเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ รู้สึกดีขึ้น <laughs> ถ้า combo ไม่รู้มันจะตายเมื่อไหร่นะ เออ ยิงไป หนูยิงไปสิครับ อืม ยิงไป เนี่ยมันใช้ปืนไง ช่วงที่ เอฟ จี เข้ามาใหม่ๆ ผมนึกว่ามันจะเปลี่ยนโมเดล เออ Battle Mode ของนักธนูหน่อยนะ เพราะว่า ยังไงดีล่ะ มันเป็นปืนนะ เออ มัน <laughs> มันควรจะเป็นของ เอฟ จี อะ แล้วก็แบทสองมันนะเท่เกินหน้าเกินตา เอฟ จี มากนะครับ ไอ้ gunner มันเป็นปืน Gatling ไง ปืนกระโปกอะ แต่ว่าแบทสองของธนูแม่งปืนคู่อะ โอ้โห แม่งเท่ เท่เกินไป ยิงไป สาบ ยิงไปครับ หน้าแดงเหมือนเดิม เขินครับ เจอบอสเลยต้องกดหน้าแดง หิว ไม่ต้อง combo ก็น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย ปัก โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันยังไม่ตายวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ตายไปสิ ปัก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  สวย โอ้โห skill แม่งเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง ตรงนี้เดี๋ยวดึงมาก่อนนะครับ ดึงมาก่อนนะ ค่อยๆเดินนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ตีเด็กกระโปกนะครับ อืม เราจะได้กล่องสุ่มเงินนะ ปัก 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 โอเค จากนั้นก็แปลงแบทสามนะครับ ยิงตัวไกลที่สุดนะ ข้อดีของนักธนูคือระยะการโจมตีนะครับ แม่งยิงไกลมาก ไกลจัดๆ แล้วก็ skill lance มันกดทีทีได้นะ ต่างจากอาชีพอื่น ทีได้เร็ว ต้องพูดอย่างนั้น ยิงไปหนู อืม ยิงไป ปักปัก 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 สี่สิบแปด วิ น่าจะเอาลงอยู่นะครับ ตัวนี้น่าจะเอาลงอยู่หรือเปล่าวะ ถ้าไม่ลงก็ค่อย combo แลนเอาแล้วกัน สาบไปครับ ยิง หน้าแดง เขิน เจอบอลแล้วเขินต้องยิงหน้าแดง ปัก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  ทีแรกอะผมคิดว่าแบบท่า B มันดูรัวกว่าใช่ไหม ดูกว้างกว่า แต่ว่ามันเท่ากันนะครับ เท่าที่ไปหาข้อมูลมา มันเท่าๆกันนั่นแหละ แต่เอฟเฟกต์มันทำให้เราแบบคิดอย่างนั้นไปไง กดหลบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าหลบนี่แตกต่างจากเบสนะ เบสคือแม่งหลบทุกอย่างเลย แต่นี่คือหลบสี่ฮิตแรกใช่ไหมวะ แล้วก็มันจะเพิ่ม Defense Rate กับ Evasion ให้อะปึ๊บ ไม่ลงว่ะ ตีไม่ตาย พอล่าต่อ หลบกี่ครั้งวะ จำไม่ได้ หลบสี่ครั้งไหม เออ หลบสี่ครั้งสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้ Defense Rate สี่พันห้าร้อย แล้วก็ Evasion สี่พันห้าร้อย นะ มันฟังดูเหมือนจะน้อยใช่ไหม แต่ว่าเยอะนะครับ ธนูในวอลมันเล่นเป็นหลบได้นะ คือ Evasion มันเยอะมากนะครับ ทำเป็นเล่น ปัก อืม โอเค เข้ามาตรงนี้ครับ ยิงไป ปัก อืม เจ็บปวด ปัก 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 ได้ไปอีก feeling หนึ่งนะ โอ้โห ดูดิ skill แม่งงาม skill ก็งามอยู่นะ สวย <laughs> ต้องใช้อย่างนั้น แต่ว่าอาชีพที่ combo สวยที่สุดของผมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอฟ บี นะ แม่งงามมาก skill แบบ โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ แปลงแบทสามเคลียร์เลยแล้วกันนะครับ ยิงไป ปักปัก ปักปัก โอเคครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์กลุ่มมอนเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราจะไปเจอกับบอสแล้วครับ เราจะทำการปลดแบทสามทิ้ง เพื่อเปลี่ยนเป็นแบทสองในการจัดการบอส เพราะบอสอะตอนเราแปลงแบทสองมันจะทำ damage ไม่ถึงเรานะ เราจะได้ยิงฟรี อีสปอร์ตนั่นเองครับ หลังจากที่บอสเกิดให้เราทำการวิ่งเข้าไป debuff นะครับ แล้วจากนั้นให้รีบ dash ออกมา แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ พร้อมกับกดยิงนะ พอถึงระยะก็ให้เรากดหยุดเดินนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ฟังที่ผมพูดแล้วไม่เข้าใจ ก็ให้เราจำจุดที่ผมยืนจุดนี้ไว้นะครับ พอเรามาลงเอง ก็ให้เรามายืนที่ตรงนี้ กดตี เราก็จะยิงบอสได้แบบฟรีๆแบบนี้เลย เพราะยังไงเราก็ตั้งเป็นจุดปัจจุบันไว้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ตีแรงมาก เราอย่าไปดูหมิ่นเพียงแค่ว่าเราเห็น dungeon อ่ะเป็นเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบ สังเกตเลเวลของบอสสิ สองร้อยสิบ มันตีแรงจริงครับไอตัวเนี้ย โอเคครับ พอบอสตายเราก็ทำการตีกล่องนะ จากนั้นผมจะปลดแบทสองทิ้งเปลี่ยนเป็นแบทสาม เพราะว่าเราต้องเคลียร์กลุ่มมอนกลุ่มนี้นะครับ นี่เป็นกลุ่มมอนกลุ่มสุดท้ายละ เคลียร์เสร็จเราก็จบดันได้แล้วครับ ยิงไปครับ ปัก ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ ก็เอาเรื่องอยู่นะจ๊ะ ยิงไป สวยงาม เปิดกล่อง กล่องเงินมาแล้ว ร้อย เอ็ม กับ ห้าสิบ เอ็ม เนี่ยผมได้เยอะมาก ทุกคนแม่งจะแบนละ ตอนดูผม stream เปิดได้แต่ ร้อย เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย <laughs> จบนะครับ แล้วก็เปิดกล่องสักหน่อยนะ ปั๊บ หลายคนอาจจะซีเรียสนะครับ พอมาลงแล้วได้ หนึ่ง เอ็ม แบบนี้ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ บางรอบก็ได้ ห้าสิบ เอ็ม ได้อะไรแบบนี้ เราไม่ได้ขาดทุนเยอะ เพราะมันเป็นดันที่ไม่ว่ายังไงคุณก็ต้องกลับมาลงมันนะครับ คุณหนีจากมันไม่พ้นหรอก มาลงมันเถอะครับ ถ้าลงได้ก็มาลงซะ โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับผู้เล่นใหม่ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดินมาเกะกะยิงทิ้งแม่งเลยจระเข้อ่าโอ้โห เอฟเฟกต์อลังการ อีกสักรอบแล้วกัน สวยงาม